สวัสดีนะคะ เรามาว่าด้วยดาวโจนส์กันต่อเลยดีกว่านะคะ ดาวโจนส์วันนี้นะคะ รวม VIP นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ก็ลืมวันลืมคืนพรุ่งนี้ก็รัฐบาลนะคะไทยนะคะ ยังไม่ได้ลงให้คลิปนะคะ ยังไม่ได้ทำรัฐบาลไทยให้นะคะ แต่ที่ดูไว้แล้วเนี่ยเราทำไว้แล้วเราก็ลืมลงนะเราว่าจะลงตั้งนานแล้ว เวลามันเดินเร็วนะคะ มันไม่รอใครเลยจริงๆ แวบเดียววันที่16แล้ว เร็วมากเลยค่ะนะตัวนี้ดาวโจนส์เราก็เจาะให้นะคะ8ชุดนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ เด่นๆก็เขาก็6 7นะคะ เด่นนะคะ6กับ7เราก็ฟัน7นะคะนะอาจจะมีเบิ้ลนะคะ อาจจะมีเบิ้ลนะคะ งวดนี้ยังไม่ได้จับลอตเตอรี่เลยนะคะ ว่าจะจับอยู่เบิ้ล77นะคะนะ7711นะคะนะรวมทั้งลอตเตอรี่เลยนะคะนะคิดว่านะอาจจะมาเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าดึกๆเราก็ได้จะลงคลิปให้ดึกๆแล้วกันนะคะ รัฐบาลงวดนี้นะคะนะก็ตามสูตรนะคะนะมันไม่มางวดที่แล้วนะงวดนี้นะคะ ถ้าไม่มานะคะเราต้องติดตามนะคะ อาจารย์ท่านไหนก็ช่าง ถ้ามันหลุดแล้วต้องตามนะคะถ้าหวยสูตรมาแน่นอนนะคะนะตัวนี้ก็ตามเราอีกงวดหนึ่งแล้วกันนะคะ ถ้าใครตามแล้วหลุดงวดที่แล้ว งวดนี้ก็ตามอีกนะคะนะเพราะสายรูดสายอะไรก็ได้แต่เจาะไม่มานะคะ เจาะไม่มานะคะ ปันไม่มาเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวลงให้ ตัวนี้เอาดาวโจนส์ไปก่อนนะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ3ตัวก็ให้ไปก็5ชุดนะคะ3ตัวเด่นนะคะร้อยไป0นะคะ ตัวนี้นะคะนะก็ร้อยมา3ก็ตัวนี้นะคะนะก็กันไว้ให้นะคะนะตามนี้แหละค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าเชื่อมากจนกว่าหวยจะออกนะคะ ทุกอย่างนะคะ มีถูกมีผิดมีได้มีเสียนะคะ ดูกันไปนะคะนะแต่บุญวาสนานะคะนะมันก็อยู่ประมาณนี้แหละที่ให้ดูกันไว้ก็แนวทางนะคะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะคะ เอาไปใช้วิจารณญาณกันเอาชอบตัวไหนเลขไหนสวยก็ดูกันไปค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย